นี่พี่น้อง มะกล้วย มะกล้วยพี่น้อง บ่ทันได้เป็นเทื่อ นี่ ข้างบ้าน มะพร้าว โอ้ เด้อ Pheng เบิ่งมะพร้าว อุ้ย เบิ่ง สิสายมะพร้าวให้เบิ่งพี่น้อง อยู่อเมริกาเด้อนี่พี่น้องเด้อ พุ้นเด้มะพร้าว จะแม่นซาดอยู่สูง คือสิบ่ได้กินละพุ้นน่ะ กินอยู่ คันแม่นเฮาเอามาฝนตกโพดมื้อนี้เอาบ่ได้ซ้ำ ต้นบักสูง พี่น้อง ต้นสูงสูง พี่น้องสิเห็นบ่ล่ะคะนะ กล้วย แล้วก็มะพร้าว ต้นมะพร้าว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้กินแล้ว มันอยู่สูงปานนี้เนาะ หมากหุ่งน้อยเด้ หมากหุ่งพี่น้อง หมากหุ่งพี่น้องเอ้ย นี่ ห่อไว้อยู่ ไอ้ต้นตาลมาดูดิ ต้นหยัง
ต้นหมากหมาก
ต้นหมากหยังเกาะ
หมากหมากเขี้ยว
หมากหมากเขี้ยว โอ้ ต้นหมากหมากเขี้ยว แม่นเบิดว่าหา หมากเขี้ยวบ่หา โอ้ เบิ่งก่อนพี่น้อง พ่อใหญ่บ้านว่าต้นหมากเขี้ยวว่าซั่นเลยนะ หมากอันเอามาเคี่ยวหั่นหวา
หมากเขี้ยวผู้เฒ่าผู้แก่เคี่ยว
โอ้ หมากเขี้ยวผู้เฒ่าผู้แก่หั่นว่าซั่นพี่น้องเนี่ยนี่ หมากเขี้ยวอะ ต้นหมากเขี้ยว พุ้นน่ะ อยู่ในพุ้นเต็มอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง ต้นหมากเขี้ยว Pheng ก็บ่ฮู้จักเด้อ คันเพิ่นบ่เว้าสู่ฟังนี่เด้ ต้นหมากเขี้ยวว่าซั่นพี่น้อง นี่ หมากหุ่ง เอาต้นมะม่วงที่เฮาเอาหนึ่งเนี่ย สองต้น ต้นหมาก ต้นหมากเขี้ยวสมอพี่น้องนี่ กำลังเป็น นี่ ต้นน้อย เติบก็เป็นต้นหมากม่วง แต่ต้นหมากพร้าวพี่น้อง Pheng สิไปสายหมากพร้าวให้เบิ่งเด้อ มันอยู่ตามแคมทางเบิดพี่น้องเอ้ย นี่เด้ นี่ อันนี้เฮาอยู่อันฟลอริดาเนาะ นี่ หมากพร้าวพี่น้อง เห็นบ่ นี่ โอ้ จะมันหลายพุ้นน่ะ นี่ พุ้นดกๆ พี่น้องเอ้ย บ่มีผู้เดอกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ นี่ ปีกายนี่อันน่ะ 2 ปีก่อนลูกชายเนาะ ไซมอนเพิ่นปีนขึ้นไปเอาอยู่เทิงพุ้นแหละ จะแม่นดก พิลึกว่าดกพุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง ดกดก หมากพร้าวเบิ่งดูน่ะ พระเจ้าสะออนบ่ บ่มีผู้เดอกิน เห็นบ่ หลายกะด้อกะเดี้ยน่ะ ฮะ ตาสะออนเนาะ ฮะ ดกแท้ดกว่า ฝนตกพี่น้อง คันบ่ซั้นก็สิให้อันพ่อใหญ่บ้านปีนขึ้นไปเอาให้อยู่ ฝนตกแฮงเด้ ก็เลยสิบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ปลอดภัย บ๊ายบาย